เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันอนุรักษ์เสือโลกนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเสือโคร่งอีกด้วย
ดิฉัน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ ได้มี วันนี้ เป็นวันสำคัญของเสือโคร่งเรานะคะเป็นวันอนุรักษ์เสือโลกหรือ Global Tiger Day นะคะ
ถ้าคุณถามว่าจะมาเชียงใหม่ทำไม เราก็ต้อง ถามกลับไปว่าอ้อแล้วคุณเป็นคน ที่ชอบการท่องเที่ยวประเภทไหนล่ะ แล้วเรามีทั้งหมด we have it all
ในอำเภอแม่ริมมีสถานที่ท่องเที่ยวดังๆมากมายนะครับ คุ้มเสืออยู่ที่นี่นะครับ สวนพระนางเจ้าสิริกิติ์อยู่ที่นี่นะครับ
Tiger Kingdom หรือคุ้มเสือแม่ริมแห่งนี้ผมได้มีโอกาสมาเยือนหลายครั้ง ครั้งแรกที่ผมมาเยือนนั้นรู้สึกตื่นเต้น นะครับ
เขาผ่าน มาตรฐานของการเป็น Tiger Keeper ในมาตรฐานระดับสากลแล้วนะเขาจะได้ภาคภูมิใจว่าเขา เขามีองค์ความรู้เพียบพร้อมในการดูแลเสือแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้การทำหลักสูตรของเรานำร่อง มันน่าจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
ในส่วนของโครงการความร่วมมือเนี่ยโดยส่วนของคณะสัตวแพทย์จริงๆแล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสนะครับมามาเรียนรู้ที่นี่นะครับมาเราใช้คำว่าเป็นการทำงานร่วมกันนะครับเพราะว่าเมื่อเมื่อที่นี่มีมีปัญหาทางด้านสุขภาพเนี่ยก็จะมีทีมสัตวแพทย์อยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอาศัยความร่วมมือกันของคณะคณะก็ยินดีที่จะเข้ามาเพราะว่ามันก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนความแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ
เพราะนั้น
กิจกรรมเรื่องการอนุรักษ์วันนี้ ต้องขออนุญาตว่าในเรื่องของพื้นที่ธรรมชาติทั้งอุทยานและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ประชากรเสือในประเทศไทยนั้นที่อยู่ในธรรมชาติมีประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ตัว และส่วนใหญ่ก็คืออยู่ผืนป่าตะวันตก นะครับตรงป่าตะวันตกรวมไปถึงแก่งกระจานแถบนั้นทั้งหมด อีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่บริเวณป่าเขาใหญ่ทับลานปางสีดา ซึ่งสองผืนนี้ปัจจุบันก็ได้เป็นมรดกโลกไปแล้ว
งานหลักๆก็คือการดูแลสุขภาพเลยค่ะ มันจะมีทั้งเป็นเรื่องของการจัดการดูแลรายฝูง แล้วก็เป็นการจัดการดูแลรายตัวในตัวที่ป่วยไม่สบายค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าแบบตัวไหนที่สบายดีโอเค แล้วก็จะเป็นการจัดการแบบรายกลุ่มรายฝูงไปก็คือดูเรื่องความสะอาด สุขภาพอาหารเนี่ยค่ะ ก็จะมีเราจะมีทำวัคซีนทุกตัวเสือที่นี่ทุกตัวจะได้รับการทำวัคซีนนะคะ
เสือที่นี่จะมีความสุข เพราะอยู่ที่วิธีการเลี้ยงดูของเรา วิธีการใส่ใจนะครับ แล้วก็เสือที่นี่ทำไมถึงเชื่องนะครับ ถามว่าสอนไหม ผมนะครับ ใช้วิธีคำว่าคลุกคลีกับเสือนะครับ คำว่าคลุกคลีกับเสือเนี่ยไม่ใช่ผมทำคนเดียวนะครับ คือเจ้าหน้าที่ keeper ทุกท่านนะครับ ในการคลุกคลีตั้งแต่เล็กจนโตและทุกวันนะครับ